คำว่าโตไม่ใช่แค่อายุเยอะหรือตัวโตแต่มันอยู่ที่ความคิดและการกระทำที่แสดงออกมาให้เห็นว่าคุณโตขึ้นแค่ไหนเรื่องราวของเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในแบบวัยรุ่นตามปกติแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็พบว่าเธอนั้นมองเห็นบางสิ่งที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปแถมยังมีคนมาจับตัวแม่ของเธอไปอีกอยู่ดีๆชีวิตก็มั่วไอตัวอีลุงตุงนังไปหมดแมงคอดงองทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอนักรบครึ่งเทวดาให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ครอบครัวบ้านๆครอบครัวหนึ่งที่ตอนนี้นางเอกของเราที่ชื่อคารี่กำลังนั่งโทรศัพท์เมาท์มอยกับเพื่อนอย่างเมามันและในขณะที่กำลังคุยแบบไม่หยุดอยู่นั้นเธอก็บังเอิญเขียนสัญลักษณ์ประหลาดใส่ลงสมุดโน้ตโดยไม่รู้ตัวและพอแม่ของนางเอกเห็นมันก็ทำให้คุณแม่ต้องแปลกใจมากที่ลูกของเธอวาดรูปอะไรก็ไม่รู้แปลกประหลาดแต่ดูเหมือนแม่จะรู้ว่าสัญลักษณ์ดังกล่าวมันคืออะไรเวลาต่อมานางเอกก็มาเที่ยวผับกับเพื่อนหนุ่มที่ชื่อไซมอนซึ่งที่นี่ก็เหมือนกับผับปกติทั่วไปไม่มีอะไรพิสดารสักนิดเดียวแต่นางเอกก็เผอิญไปเห็นผู้ชายกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังทำท่าเคลิบเคลิ้มหลงไหลในแบบลุ่มหลงเริงโลกีแต่จู่ๆอีเจนี่ก็ใช้พลังสั่งเครื่องประดับน้องงูและฟาดฟันไอ้หนุ่มดวงซวยเฉยเลยอ้าวอะไรวะเท่านั้นยังไม่พอเพราะพรรคพวกของหญิงสาวแซ่น้องงูก็มารุมฆ่าไอ้หนุ่มดวงซวยไปหน้าตาเฉยนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจสุดขีดเธอก็กรี๊ดลั่นออกมาด้วยคลื่นเสียงประหลอดแตกจนกลบเสียงดนตรี อี ดี เอ็ม ในผับที่กำลังเมามันซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนต้องมึนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่กันนั่นแหละมีแต่นางเอกคนเดียวที่เห็นเรื่องนี้ซึ่งเธอคิดว่าเธอน่าจะหลอนไปเองแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้คนพวกนี้มันจะรู้แล้วว่านางเอกเห็นวันต่อมานางเอกที่เมื่อคืนคิดว่าตัวเองหลอนอย่างหนักก็ตื่นขึ้นมาด้วยความสลึมสลือแต่เธอก็พบว่าในห้องนอนของเธอมีแต่รูปสัญลักษณ์ประหลาดเต็มไปหมดแม่งโคตรเยอะแล้วมันก็เกิดขึ้นจากการที่เธอเขียนโดยไม่รู้ตัวมันจึงทำให้เธอตกใจมากแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังไม่บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่รู้แต่แม่ก็เหมือนจะรู้เองโดยที่ไม่ต้องบอกซึ่งแม่ก็พยายามจะบอกเรื่องบางอย่างกับนางเอกแต่เธอก็ไม่อยากจะอยู่ฟังเพราะเริ่มสับสนกับชีวิตชีวิตแม่งโคตรสับสนและพอแม่นางเอกเข้ามาในห้องนอนของนางเอกก็พบว่ามีรูปสัญลักษณ์โคตรพ่อโคตรแม่เยอะแม่งอุตส่าห์เรียนตั้งสูงวาดเป็นอยู่แค่รูปเดียวและอีกสักพักนางเอกมานั่งคุยเรื่องรูปแปลกประหลาดให้กับไซมอนฟังแต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากจู่ๆเธอก็เห็นผู้ชายที่อยู่ในผับที่เป็นคนฆ่าไอ้หนุ่มดวงซวยในผับเมื่อคืนนี้แต่ไซมอนกลับมองไม่เห็นนะครับอ้าวกูเห็นคนเดียวอีกแล้วนางเอกก็เลยออกไปคุยกับเขาและเขาคือพระเอกของเรานะครับเขามีชื่อว่าเจดเขาเป็นกลุ่มสมาชิกที่เรียกตัวเองว่านักล่าเงาและหน้าที่หลักของนักล่าเงาก็คือกำจัดปีศาจที่ออกมารุกรานโลกโดยที่มนุษย์ทั่วไปไม่รู้ว่า มีหน่วยงานนี้อยู่บนโลกใบนี้ และที่นางเอกมองเห็นนักล่าเงา ก็เพราะว่านางเอกมีสายเลือดเดียวกับนักล่าเงานั่นแหละครับและแน่นอนแม่ของนางเอกนะเธอคือนักล่าเงาที่ปลดเกษียณตัวเองเพื่อที่นางเอกจะได้ปลอดภัยจากศัตรูแต่ดูเหมือนว่าที่เมื่อคืนนี้นางเอกกรี๊ดในผับมันจะเป็นการเปิดเผยตัวตนของเธอจนทำให้สองคนนี้บุกเข้ามาทำร้ายคุณแม่ได้อย่างง่ายดายแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกมันจะไม่ใช่การมาฆ่าแม่นางเอกเพราะมันก็เอาแต่ถามหาถ้วยศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของสำคัญของสมาคมนักล่าเงาซึ่งมันก็รู้ว่าแม่นางเอกนั้นแอบซ่อนเอาไว้แต่แม่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะเธอก็ใช้ skill การเป็นนักล่าเงาทำให้พวกนี้วุ่นวายกันพอสมควรจากนั้นคุณแม่จอมเอิดก็พยายามโทรหานางเอกเพื่อบอกว่าตอนนี้น่ะกูจะโดนกระทืบตายอยู่แล้วแต่นางเอกก็ไม่ยอมรับสายเพราะมัวแต่คุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับพระเอกพระเอกที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดเขาก็เลยบอกให้นางเอกรับโทรศัพท์เถอะรำคาญและพอนางเอกรับแม่ก็บอกกับเธอว่าอย่ากลับบ้านแล้วบอกให้นางเอกโทรไปบอกกับคนที่ชื่อลุกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแม่ว่าตอนนี้วาเลนไทน์ยังไม่ตายอีหยังวะโคตรงงและวาเลนไทน์มันก็คือลูกพี่ของอีกสองคนนี้ที่กำลังพยายามจะกระทืบคุณแม่นั่นแหละครับจากนั้นคุณแม่ที่รู้ตัวว่าเธอน่าจะโดนกระทืบตายก็หยิบยาอะไรไม่รู้ขึ้นมากรึบจนมันทำให้เธอนั้นสลบไปอ้าวแล้วกูจะหาถ้วยเจอไหมเนี่ยและอีกสักพักนางเอกก็กลับมาที่บ้านโดยที่ไม่เชื่อคำสั่งของแม่เลยสักนิดซึ่งเมื่อทำให้เธอเห็นว่าบ้านของเธอในตอนนี้มันเละตุ้มเป๊ะสุดๆแถมแม่ของเธอยังหายไปอีกต่างหากและในขณะที่นางเอกกำลังมึนงงอยู่นั้นจู่ๆน้อนหมาหน้าตาน่ารักก็มาไล่งับเธอเฉยเลยซึ่งเธอก็พยายามหนีมันสุดชีวิตแต่หมาตัวนี้มันก็ไม่ธรรมดาเพราะมันก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์หมามาไล่งับเธอล้ำยิ่งกว่าเดิมแม่งมี up level ด้วยซึ่งนางเอกก็อาศัยจังหวะมวยตัวปล่อยแก๊สจุดไฟใส่น้อนหมาจนทำให้น้อนหมาแตกกระจุยกระจายไปในทันทีแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ตายเพราะจู่ๆมันก็รวมเศษเนื้อที่แตกกระจายเหมือนกับคนเหล็กและกลับกลายมาเป็นน้องหมาเหมือนเดิมอีกแล้วแม่งโคตรมั่วแต่นางเอกก็ไม่ได้โดนมันแดกหรอกครับเพราะพระเอกก็กระโดดเข้ามาและใช้ดาบฟันมันจนสูญสลายหายไปอ้าวโดนระเบิดไม่ตายดันตายเพราะดาบโง่ๆจากนั้นนางเอกก็ไปหาเพื่อนสนิทของแม่ที่มีชื่อว่าโดโรเทียและเธอก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกแล้วนั่นก็เพราะว่าเธอคือแม่มดที่นางเอกก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นแม่มดเหมือนกันแม่มดที่เหมือนจะรู้ว่าแม่ของนางเอกโดนจับตัวไปเธอก็เลยเอาไพ่มาให้นางเอกหยิบนั่นก็เพื่อทำนายโชคชะตาในแบบฉบับของแม่มดและไพ่พวกนี้แม่ของนางเอกก็เป็นคนวาดทั้งหมดเพื่อเป็นของขวัญให้กับโดโรเทียซึ่งนางเอกก็ได้หยิบไพ่ที่มีรูปถ้วยศักดิ์สิทธิ์และมันก็ทำให้พวกเขารู้แล้วว่าที่แม่ของนางเอกโดนจับตัวไปก็เพราะพวกมันกำลังตามหาถ้วยจากนั้นแม่มดก็ใช้พลังจิตส่องดูในจิตใจของนางเอกเพื่อดูว่ามีอะไรในหัวของนางเอกไหมแต่พอแม่มดเข้าไปในหัวของนางเอกก็พบแต่ขี้เลื่อยไม่มีความรู้อะไรเลยสักนิดแม่งโคตรโง่และที่ในหัวของนางเอกไม่มีอะไรเลยก็เพราะว่ามีเวทมนต์สะกดความทรงจำของนางเอกเอาไว้และมันก็ทำให้ความสามารถและความทรงจำบางส่วนถูกปิดกั้นซึ่งมันก็เป็นที่มาว่าทำไมนางเอกถึงไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยเวลาต่อมานางเอกก็พาพระเอกและไซมอนไปบ้านของลุกนั่นก็เพื่อจะไปบอกเรื่องที่แม่ของเธอโดนจับตัวไปแต่ก็พบว่าตอนนี้ลุกน่ะกำลังโดนไอ้สองตัวนี้ทรมานเพื่อตามหาถ้วยเหมือนเดิมซึ่งลุกก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้วยนั้นอยู่ไหนเขาก็เลยตอบส่งๆแบบมั่วๆออกไป จนทำให้นางเอกเข้าใจผิดและคิดว่าลุคก็คือคนที่ชั่วช้าเร็วทรามเหมือนกันแต่จู่ๆนางเอกก็ทำเสียงดังจนทำให้พระเอกต้องซวยและมาต่อสู้กับไอ้สองตัวนี้แม่งเหนื่อยอีกแล้วซึ่งการต่อสู้มันก็มั่วอีตัวไปหมดพระเอกก็เลยรีบพานางเอกหนีออกมาด้านนอกแต่มันก็ทำให้พวกเขามาเจอกับตำรวจที่โดนผีเข้าซึ่งมันก็พยายามจะจับนางเอกเอาไว้แต่พระเอกก็สามารถฆ่าพวกมันได้จนหมดเกลี้ยงแม่งโคตรกากจากนั้นพระเอกก็พานางเอกมายังสถานที่ที่ซึ่งปีศาจไม่อาจจะเข้ามาได้เพราะมันเป็นสถาบันของนักล่าเงาแต่พอนางเอกเข้ามาเธอก็หมดสติไปเนื่องจากโดนปีศาจกัดเข้าที่แขนพระเอกที่แบบนั้นก็ทำการร่ายมนต์สักยันต์ใส่ลงแผลนางเอกทันทีแล้วรอยสักที่พระเอกสักให้มันก็ไม่ใช่รอยสักธรรมดาทั่วไปเพราะมันคือรูนที่สามารถใช้ร่ายคาถาต่างๆที่แต่ละรูนก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปและอีกสักพักนางเอกเธอก็มาเจอกับหัวหน้าสถาบันที่ชื่อว่าฮอตเขาเป็นคนดูแลสถาบันนี้มาอย่างยาวนานซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆของถ้วยที่พวกนั้นมันตามหาว่าถ้วยนี้เป็นไอเทมของเทพราเซลที่จะสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นนักล่าเงาถ้าหากใช้เลือดของนักล่าเงาหยดลงไปจะทำให้คนที่ดื่มกลายเป็นนักล่าเงาไปในทันทีแม่งโคตรล้ำแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเพราะจู่ๆนักล่าเงาที่ชื่อวาเลนไทน์ก็เกิดพิเรนขโมยถ้วยออกไปทำการทดลองจนทำให้มันรู้วิธีการในการเรียกปีศาจจากขุมนรกออกมาแถมมันยังฉีดเลือดปีศาจเข้าตัวนั่นก็เพื่อจะได้ควบคุมปีศาจได้แม่นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยขโมยถ้วยไปจากมันและหนีหายไปจนมาถึงทุกวันนี้เรื่องแม่งโคตรยุ่งเหยิงและอีกสักพักพระเอกก็พานางเอกมายังโลกแห่งวิญญาณนั่นก็เพื่อที่จะเปิดผนึกความทรงจำของนางเอกเผื่อว่าความทรงจำของนางเอกจะนำพาพวกเขาไปเจอกับถ้วยในตำนานแต่ถึงพระเอกจะพานางเอกมาที่นี่ก็ไม่สามารถเปิดผนึกความทรงจำของนางเอกได้เพราะว่าเวทมนต์ที่จองจำความทรงจำของนางเอกมันหนายิ่งกว่าหน้าของคนบางคนที่คุณก็รู้ว่าใครแต่ถึงกระนั้นนางเอกก็ยังอุตส่าห์เขียนชื่อพ่อมดที่ปิดผนึกความทรงจำของเธอไว้ออกมาแบบไม่รู้ตัวพระเอกก็เลยพากันยกโขยงไปหาพ่อมดคนนั้นทันทีเขามีชื่อว่าเบนซึ่งเบนก็บอกนะครับว่าเขาไม่สามารถแก้คาถาได้ต้องรอให้มันเสื่อมเองตามวันเวลาซึ่งตอนนี้ก็เหมือนนางเอกจะค่อยๆจำได้ทีละนิดทีละนิดเพราะสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงความเสื่อมของเวทมนต์ก็คือสัญลักษณ์ที่นางเอกวาดมันทุกวันทุกวันนี่แหละครับและในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันจู่ๆไซมอนก็โดนพวกแวมไพร์จับตัวไปเฉยเลยอ้าวจับมันไปทำอะไรวะแล้วมันก็กลายเป็นภาระที่พวกเขาจะต้องไปช่วยแบบไม่มีทางเลือกซึ่งพวกเขาก็รู้ว่าที่กบดานของแวมไพร์น่ะอยู่ที่ไหนแล้วพอพวกเขามาถึงก็ทำการเดินแบบมั่วๆจนมาเจอกับไอ้ไซมอนที่โดนจับมัดอยู่แต่พอพวกเขาช่วยไซมอนออกมาฝูงโคตรพ่อโคตรแม่แวมไพร์ก็บุกเข้ามาหาพวกเขาแบบต่อเนื่องและมันก็ทำให้ทุกอย่างมั่วตัวอีลุงตุงนางสุดๆแถมมีพวกแวมไพร์มันยังมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม่งสงสัยต้องเรียกเบสแล้วแหละแต่ก็ไม่ต้องถึงมือเบสหรอกครับจู่ๆฝูงมนุษย์หมาป่าตัวบกควายก็โผล่มาพวกมันก็ทำการไล่งับแวมไพร์พวกนี้จนหมดแม่งเยอะไปหมดกุลปวดหัวจริงๆและมันก็ทำให้พวกเขารอดมาได้แบบโคตรงงเวลาต่อมาไซมอนที่ได้รับบาดเจ็บก็ฟื้นขึ้นแต่เขาพบว่าตอนนี้เขาไม่ต้องใส่แว่นตาอีกต่อไปแล้วเพราะจู่ๆเขาก็มองชัดขึ้นมาซะงั้นและที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเขาโดนแวมไพร์กัดแต่เขาก็เป็นแวมไพร์แบบไม่สดเพราะเขาสามารถโดนแดดได้ตามปกตินางเอกก็รู้แต่ไม่บอกซึ่งไอ้ไซมอนมันก็ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดเดียวเออกูมันโง่และหลังจากนั้นเรื่องราวก็ยืดเยื้ออืดอาดยืดยาดกลายเป็นเรื่องราวความรักของพระเอกที่แอบรักนางเอกซึ่งนางเอกก็มีใจให้กับพระเอกแต่พระเอกก็เข้าใจผิดคิดว่านางเอกชอบไอ้ไซมอนซึ่งไอ้ไซมอนที่แอบชอบนางเอกมานานก็รู้แล้วว่านางเอกชอบพระเอกเท่านั้นยังไม่พอ เพื่อนสนิทของพระเอกที่อยู่กันมานานอย่างอเล็กก็ทำท่ากีดกันนางเอกนั่นก็เพราะว่ามันแอบชอบพระเอกอีกเช่นกันแม่งกูจะบ้าตายจากหนังพลังเวทมนต์กลายเป็นหนังแย่งผัวแย่งเมียกันเฉยเลยและอีกสักพักนางเอกก็เอาหนังสือต่างๆในสถาบันมาศึกษาดูแต่เธอก็สังเกตเห็นรูปแก้วที่อยู่ในหนังสือเหมือนกับว่ามันเป็นรูปสามมิติเธอก็เลยลองหยิบแก้วออกมาซึ่งเธอก็สามารถหยิบมันออกมาได้ซะงั้นฮอตเห็นแบบนั้นก็บอกว่าแม่นางเอกก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันและคำพูดนี้มันก็ทำให้นางเอกรู้ทันทีว่าถ้วยที่ทุกคนตามหามันอยู่ที่ไหนและก็ไม่รอช้านางเอกก็พาทุกคนมาที่บ้านของป้าแม่มดและพอมาถึงนางเอกก็ขอดูไพ่รูปถ้วยที่แม่ของเธอให้กับป้าแม่มดไว้เป็นของขวัญและก็ใช่จริงๆนะครับแม่ของนางเอกซ่อนมันไว้ในไพ่ใบนี้โดยที่ป้าแม่มดไม่รู้เลยสักนิดเดียวแต่จู่ๆยายป้าแม่มดก็เผยร่างที่แท้จริงออกมาซะอย่างนั้นอ้าวแม่งกลายร่างเฉยเลยซึ่งอีป้าแม่มดที่โดนปีศาจเข้าสิงมันก็สามารถแย่งถ้วยมาจากนางเอกได้แถมยังกระทืบนักล่าเงาทั้งสามคนซะเละตุ้มเป๊ะแม่งมาอย่างเท่แพ้อีป้าตัวเดียวและในขณะที่ยายป้ากำลังจะเดินออกไปจากที่นี่แบบชิวๆจู่ๆไซมอนก็โผล่มาซึ่งเขาก็บังเอิญเหลือบไปเห็นนางเอกที่กำลังทำท่าทางโวยวายอยู่ในบ้านไซมอนก็เลยหยิบพลั่วที่วางอยู่ตรงนั้นฟาดไปที่หัวยายป้าแบบเต็มแรงจนหัวยายป้าแทบหลุดแม่งโดนทีเดียววิ่งเลยแล้วมันก็ทำให้พระเอกได้โอกาสใช้มีดนักล่าเงาแทงใส่ยายป้าตายห่าแบบทุเรศทุรังไปโดยปริยายแต่ดูเหมือนว่าอเล็กจะได้รับบาดเจ็บหนักกว่าใครเพื่อนพวกเขาก็เลยรีบพาอเล็กมารักษาส่วนนางเอกก็ถือรูปถ้วยวิ่งมาหาฮอตด้วยความรวดเร็วซึ่งเธอก็ได้หยิบถ้วยออกมาจากรูปให้กับฮอตทันทีนั่นก็เพื่อจะได้ช่วยแม่ของเธอกลับคืนมาจากเงื้อมือของไอ้วาเลนไทน์แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมองไอ้ฮอตผิดไปเพราะจู่ๆมันก็เปิดประตูมิติที่นักล่าเงาเอาไว้ใช้เดินทางไปที่ต่างๆตามใจคิดและที่มันเปิดประตูออกมานั่นก็เพื่อให้ไอ้วาเลนไทน์นักล่าเงาผู้หลงผิดเข้ามาเอาถ้วยนี้ไปได้อย่างง่ายดายอ้าวอยู่ดีๆก็เอาไปให้มันและที่ฮอตต้องทรยศพวกเขาเพราะมันคิดว่ามันน่ะโดนคำสาปจนทำให้มันไม่สามารถออกไปไหนได้เลยนอกจากอยู่ในสถาบันนี้อย่างเดียวซึ่งมันก็บอกกับไอ้วาเลนไทน์ให้ช่วยปลดปล่อยคำสาปให้กับมันหน่อยแต่ไอ้วาเลนไทน์ก็บอกว่ามันน่ะปลดคำสาปไม่ได้เพราะมึงไม่ได้โดนสาปที่ผ่านมามึงคิดไปเองทั้งนั้นอ้าวกูโง่มาตั้งกี่ปีแล้ววะเนี่ยจากนั้นไอ้วาเลนไทน์ก็กรีดเลือดใส่ถ้วยให้นางเอกกินเพื่อจะได้รู้ว่าถ้วยนี้มันเป็นของจริงหรือเปล่าแม่งกลัวของก๊อปแต่นางเอกก็ไม่ยอมแดกเพราะมันไม่น่าแดกไอ้วาเลนไทน์ที่เห็นแบบนั้นมันก็เลยบอกความจริงกับนางเอกไปว่าแท้ที่จริงแล้วนางเอกน่ะคือลูกของมันและที่แม่ของนางเอกพยายามซ่อนมันไม่ใช่ถ้วยแต่เธอพยายามซ่อนนางเอกจากเงื้อมือของพ่อนางเอกที่รู้ความจริงก็รับไม่ได้เธอก็เลยจับถ้วยยัดลงไปในกระดาษเหมือนเดิมเออให้แดกแต่อะไรก็ไม่รู้จากนั้นเธอก็วิ่งเข้าไปในประตูมิติจนไปโผล่บริเวณบ้านของลูกและในขณะที่นางเอกกำลังมึนงงจู่ๆก็มีผีเด็กน่ารักมายืนจ้องหน้าเธออย่างกับว่าเธอเคยไปแย่งขนมมันแดกแม่งโกรธถึงขนาดทำตาลอยใส่แต่จู่ๆก็มีหมาตัวบอกควายกระโดดพุ่งเข้ามางับอีผีเด็กเปรตต่อหน้าต่อตานางเอกซะอย่างนั้นซึ่งอีผีเด็กเปรตหวงขนมก็ตายห่าไปได้อย่างง่ายดายและหมาป่าตัวบอกควายตัวนี้ก็คือลูกเพื่อนแม่นางเอกนั่นแหละครับซึ่งเขาเป็นคนที่ช่วยพวกนางเอกในตอนที่กำลังจะโดนแวมไพร์รุมดูดเลือดในวันนั้นตามมาที่ไอวาเลนไทน์ที่ไม่มีปัญญาเอาถ้วยออกมาจากรูปมันก็ทำสัญลักษณ์ปีศาจเพื่อที่พวกปีศาจจะได้เข้ามาที่สถาบันนี้ได้ซึ่งไอฮอตก็ไปเปิดประตูเรียกปีศาจจากขุมนรกให้อีกแรงนั่นก็เพื่อที่พวกปีศาจจะได้แหวกนรกออกมาช่วยเหลืองานของไอวาเลนไทน์อีกทีแม่งทำกันเป็นขบวนการในขณะเดียวกันที่อิซาเบลซึ่งเธอก็เป็นน้องของอเล็กที่ตอนนี้กำลังพยายามรักษาพี่ชายอยู่นั้นจู่ๆพ่อมดก็โผล่มาเพื่อช่วยพวกเขาซึ่งพ่อมดก็ได้ให้โพยกระดาษส่วนผสมต่างๆในการทำยามันทำให้เขาทั้งคู่ตาลีตาเหลือกไปหาส่วนผสมทันทีไม่รีรอ ตามมาที่พระเอกที่ตอนนี้มาเจอไอ้วาเลนไทน์และก็เองนั่นแหละไอ้วาเลนไทน์ก็บอกกับพระเอกว่าแท้ที่จริงแล้วพระเอกก็คือลูกของมันอีกคนอ้าวอะไรวะพระเอกที่ดีแบบนั้นก็รับไม่ได้เนื่องจากตอนนี้เขากำลังหลงรักน้องของตัวเองซึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องปล่อยตามน้ำไปไม่อย่างนั้นจะโดนไอ้วาเลนไทน์ฆ่าตายห่าไปอีกคนเออยอมยอมมันไปก่อนตามมาที่สองคนนี้ที่ลงมาหาส่วนผสมยาในห้องใต้ดินซึ่งมันก็ทำให้พวกเขามาเจอกับแม่ของนางเอกที่นอนลอยเคว้งคว้างอยู่ในนี้นั่นก็เพราะว่าไอ้ฮอตมันเป็นคนซ่อนเธอไว้ไซมอนเห็นแบบนั้นเลยรีบโทรไปบอกนางเอกว่าแม่ของเธออยู่ในห้องใต้ดินของสถาบันอ้าวนึกว่าอยู่ไหนไกลแล้วพอลุกรู้เขาก็เกณฑ์สมาชิกแก๊งน้องหมาตัวบกควายแล้วรีบมุ่งหน้าตรงไปที่สถาบันทันทีแล้วพอพวกเขาเข้ามาก็พบว่าตอนนี้มีฝูงปีศาจมากมายเพ่นพ่านอยู่ในสถาบันและก็นั่นแหละแก๊งเตอร์ชาวน้อนหมาตัวบักควายก็โดนปีศาจจากขุมนรกจับไปแดกทีละคนทีละคนไม่ทันได้แปลงร่างเป็นหมาสักตัวและที่พวกเขาไม่สามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้นั่นก็เพราะว่ากลัวผิดข้อสัญญาที่เคยทำกันไว้ระหว่างแก๊งแม่งยังจะห่วงสัญญาอีกโดนซะขนาดนี้และในขณะที่เหตุการณ์กำลังเลวร้ายสุดๆเนื่องจากฝูงปีศาจพยายามจะเอาพวกเขาไปแดกจู่ๆนางเอกก็เขียนรูนใส่มือและใช้พลังรูนใหม่ล่าสุดหยุด stop ปีศาจพวกนี้ได้เฉยเลยแม่งโคตรเท่และก็ไม่รอช้าพวกเขาทุกคนก็พากันออกไปจากที่นี่ทันทีแต่ก็เพียงเวลาไม่นานปีศาจพวกนี้มันก็หลุดออกมาจากการ stop และมันไล่ล่าพวกเขาเหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งลุกกับเพื่อนหมาตัวบกควายสองคนก็พากันใช้ดาบนักล่าเงาฟาดฟันต่อสู้กับพวกปีศาจแบบดุเดือดเลือดพล่านแต่เพื่อนของลุกก็ไม่รอดเหลือแค่ลุกที่อาการร่อแร่เพียงคนเดียวแม่งพาเพื่อนหมาตัวบกควายมาตายหมดและในขณะที่ลุกกำลังร่อแร่จู่ๆลูกน้องไอวาเลนไทน์ก็โผล่มาแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสักนิดเพราะลุกก็อาศัยจังหวะมันเผลองับคอมันตายห่าไปแบบคนโง่เออโง่ของจริงและอีกสักพักนางเอกก็มาเจอกับพระเอกที่ตอนนี้เขากำลังยืนอึ้งมึนงงอยู่กับไอวาเลนไทน์อยู่แบบนั้นและพอพระเอกเห็นนางเอกเขาก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเราทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันนางเอกที่ยืนแบบนั้นก็มึนงงคูณสองเข้าไปอีกแม่งเจอแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ไม่จบไม่สิ้นและก็เหมือนเดิมนะครับไอวาเลนไทน์ก็บังคับให้นางเอกหยิบถ้วยออกมาและแดกเลือดมันเหมือนเดิมอีกแล้วพระเอกที่แบบนั้นก็เบื่อมันเต็มทีเขาก็เลยทำการหนึ่งหนึ่งกับพ่อขี้กากทันทีแม่งพ่อแบบนี้อย่ามีเลยในขณะเดียวกันที่อิซาเบลกับไซมอนเขาทั้งคู่ก็พยายามจะมาปิดประตูโดมที่กำลังปล่อยแสงล่อปีศาจแต่ดูเหมือนว่าไอ้เครื่องนี้มันจะมีชิ้นส่วนที่หายไปซึ่งชิ้นส่วนที่หายไปก็อยู่กับฮอตและดูเหมือนว่าฮอตจะคิดได้เขาก็เลยเอาชิ้นส่วนมาใส่ลงไปแต่จู่ๆลูกน้องของวาเลนไทน์ก็โผล่มาฮอตที่เห็นแบบนั้นก็ทำการหนึ่งหนึ่งกับมันแต่มันก็ตายแบบโคตรง่ายอย่างกับว่าไม่มีตัวตนแม่งโคตรกากจากนั้นฮอตก็ทำการปิดเครื่องเรียกปีศาจแต่ถึงพวกเขาจะปิดแล้วไอ้ฝูงค้างคาวปีศาจที่เข้ามาแล้วมันก็บินว่อนอยู่ที่นี่เต็มไปหมดฮอตก็เลยใช้ปืนไฟของอิซาเบลไล่ยิงพวกมันไปเรื่อยๆเมื่อยก็ไม่หยุดปิงแดกแม่งให้หมดไอ้พวกค้างคาวผีตามมาที่นางเอกเธอก็เอาถ้วยเข้าไปในประตูมิตินั่นก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของวาเลนไทน์เพราะตอนนี้ทนเห็นพระเอกที่โดนทรมานจากพ่อชั่วไม่ไหวแม่งโคตรซาดิสไอ้วาเลนไทน์ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนางเอกเพราะกลัวว่าถ้วยจะหายไปอีกรอบซึ่งนางเอกก็ใจดียกถ้วยให้มันไปแบบโคตรง่ายแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะนางเอกที่สุดจะทนกับพ่อเฮงซวยก็ทำการถีบพ่อสารเลวด้วยความรุนแรงจนมันกระเด็นกระดองเข้าไปในประตูมิติแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นมันก็ยังอุตส่าห์เอื้อมมือออกมาเพื่อจับตัวนางเอกเข้าไปด้วยพระเอกก็พยายามดึงช่วยนางเอกเอาไว้และยื่นแท่งไร่เวทให้กับเธอนางเอกที่ได้แท่งไร่เวทมนต์เธอก็ปักเอาไว้ที่ประตู ซึ่งมันก็เป็นเวทน้ำแข็งทำให้ประตูมิติระเบิดระเบ้อจนในวาเลนไทน์ตายหาแบบทุเรศทุรังไปอีกคนเออแต่ตายไปซะไอพ่อเวรและพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงนางเอกก็มานั่งคุยกับแม่ที่สลบไม่ยอมตื่นซึ่งเธอก็เผยให้เห็นว่าถ้วยเจ้าปัญหายังอยู่กับเธอเพราะที่เธอให้กับไอพ่อเวรไปก็คือของก๊อฟนั่นไงแม่งตายเพราะของก๊อฟจากนั้นพวกเขาก็พาแม่นางเอกมานอนโรงพยาบาลส่วนนางเอกก็กลับไปที่บ้านใช้เวทมนต์จากสิ่งของทุกอย่างให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมและอีกสักพักพระเอกก็มารับนางเอกเพื่อสานสัมพันธ์ความรักโดยไม่สนใจว่าเขาทั้งคู่จะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่งคิดจะสแวักแก๊กน้องตัวเองเอาเข้าไปแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ